แม่คุณสบายดีไหมไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน แม้ได้เจอเธอช่างน่ารักขึ้นทุกวันยิ่งกว่าวันเมื่อวาน เมื่อก่อนเราเรียนด้วยกันเธอยังชอบเล่นซนโตขึ้นมาเธอสวยซะเกินทนแม้ว่าผ่านกันไปยังจำฉันได้หรือเปล่า พอคุณได้จากไปแล้วทุกๆวันก็ไม่เหมือนเมื่อก่อน เพราะว่ามีแต่ความคิดถึงมากจนไม่ได้กินได้นอน เมื่อก่อนตอนเป็นเพื่อนกันแอบเก็บไว้ในใจ วันนี้ถ้าเธอยังไม่มีใคร ถ้าเราลองมาคบกันดูดีไหม แล้วแต่แม่คุณ อยากให้ลองคิดดู ว่าจะดีแค่ไหนเพื่อนกันต่างรู้ใจมารักกันดีกว่าถ้ามีใครมาเอาใจฉันไป กลัวเธอเสียดายให้เธอตัดสินใจจะรักกันหรือเปล่าแล้วแต่แม่คุณ แล้วแต่แม่คุณ